ผมคิดว่าสำหรับเพื่อไทยเองสิ่งที่สัมผัสได้อย่างจริงใจก็คือว่า ทั้งพรรคก้าวไกลทั้งเพื่อไทยแล้วก็อีกหกพรรคที่เหลือนะครับ เชื่อมั่นนะครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันระหว่างแปดพรรคเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ฐานว่าพรรคที่ชนะการเลือกตั้งและสามารถรวบรวมเสียงส่วนใหญ่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เนี่ยก็จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับเมื่อปีหกสิบสองเนี่ยคือเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องของ เอ่อความต้องการส่วนตัวของพรรคใดพรรคหนึ่งนะผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นหลักการนะครับที่เป็นปกติ ในระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาอยู่แล้วนะครับ
ยังไงก็คิดว่าจะต้องจบก่อน
แต่แต่
ที่สอง
ใช่ครับก็ก็ยังยืนยันนะครับว่าเดี๋ยวรอผลสรุปจากการพูดคุยอย่างเป็นทางการระหว่างสองพรรคนะครับซึ่งผมก็เชื่อมั่นว่าจะจบออกมาด้วยดีเพราะว่าทั้งสองพรรคเนี่ยเราทำงานเราตัดสินใจภายใต้ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับ
ยังจับมือไปด้วยกันเนี่ยค่ะ
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนครับ
เรื่องที่สองครับใน แนวทางที่เราได้ ประกาศที่จะเข้าร่วม การจัดตั้งรัฐบาลก็เป็น สิ่งที่
ว่าโอเคโครงสร้างควรจะเป็นยังไง และคนที่จะเข้ามาทำงานในโครงสร้างเหล่านั้นควรที่จะเป็นอะไร เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องรอให้ให้กระบวนการมันค่อยๆคลี่ไป แต่ถ้าเกิดเราเริ่มเอากระทรวงขึ้นมาตั้งเนี่ย
ก็อย่าคิดไปไกล นะครับถึงสถานการณ์ตอนนั้นเลยนะครับเฉพาะหน้าเมื่อผ่านการเลือกประธานสภาไปแล้วทุกอย่างก็จะมีความชัดเจนขึ้น นะครับแล้วเราก็ยังเชื่อมั่นอย่างที่ผมเรียนย้ำไปข้างต้นนะครับว่า ก็ยังเชื่อมั่นว่าทั้งสสทั้งสวเนี่ยจะช่วยกันคืนความปกติให้กับการเมืองไทยนะครับเรื่องหลักการพื้นฐานว่าพรรคที่ชนะการเลือกตั้งและสามารถรวบรวมเสียงส่วนใหญ่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เนี่ยก็จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับเมื่อปีหกสิบสองเนี่ย นะครับแม้มันจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับแต่ทางท่านสวก็ให้เหตุผลในการโหวตท่านประยุทธ์เป็นนายกว่าเมื่อท่านประยุทธ์สามารถรวบรวมเสียงส่วนใหญ่ในสภาได้ นะครับสวก็โหวตให้ อย่างเป็นเอกภาพผมคิดว่ามันเป็นข่าวลือไปต่างๆนานานะครับผมคิดว่า เดี๋ยวรอการพูดคุยอย่างเป็นทางการนะครับเรื่องเรื่องแบบนั้นบางทีมันก็ มีการพูดไป โดยที่ไม่ได้อิงกับข้อเท็จจริงตอนนี้เนี่ยระหว่างขั้วเสียงข้างมากกับเสียงข้างน้อยเนี่ยมันห่างกันเยอะ นะครับดังนั้นถ้าแปดพรรคนะครับผนึกกำลังกันแน่นเนี่ยมัน เป็นไปไม่ได้เลยที่จะพลิกอย่าเพิ่งไปมองอย่างนั้นเลยครับผมยังเชื่อมั่นว่าเราทำงานร่วมกันด้วยความจริงใจแล้วก็เอาผลประโยชน์ของส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เป็นที่ตั้งผมคิดว่าสำหรับเพื่อไทยเองสิ่งที่สัมผัสได้อย่างจริงใจก็คือว่า ทั้งพรรคก้าวไกลทั้งเพื่อไทยแล้วก็อีกหกพรรคที่เหลือนะครับ เชื่อมั่นนะครับว่า การจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันระหว่างแปดพรรคเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับประเทศยังเป็นแบบนั้นอยู่เท่าที่ทำงานร่วมกันเรา จริงใจที่จะเห็นว่า สมการในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันดีที่สุด